การผจญภัยของสองตัวละครนะผมที่เป็นเพนกวินน้อยทั้งสองตัวนะ ก็เป็นการผจญภัยในโลกทารอสสองนะผมก็จะเป็นเพนกวินเพศหญิงกับเพศชายนั่นเองนะผมหรือเรียกง่ายๆว่าตัวผู้ตัวเมียนั่นเองครับผมจะกระแดะทำไมว่าเรียกเพศ
อืม
เราก็จะทำการเลือกมานะผมเลือกมาเลือกมาสักตัวนี่เลยเลือกตัวหญิงมาเอ้ยนี่นี่นี่แหละเพนกวินตัวเมียเราได้ทำการเลือกไปแล้วอ้าวนี่ไม่ใช่เพนกวินแต่นี่คือ แอนมินหรือ administrator นั่นเอง <laughs> โอเค ก็ขอต้อนรับสู่เกม arknightsendfield นั่นเองครับผมก็เป็นเกมที่ผมเฝ้ารอคอยมาแบบว่า โอ้โห แทบจะกลืนกินบริษัทไฮเปอร์กราฟเลยโอ้ล้อเล่นนะล้อเล่น <laughs> เล่นจะเป็นบ้านเป็นหลังจากสำหรับ Arknights ภาค
You've arrived.
ภาคแรกนะผมผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟจีนเปิดแรกๆนะผม ก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมอินดี้ไปเล่นเซิร์ฟจีนเพราะว่าอยากเล่นมากๆก็เลยไปอยู่เซิร์ฟจีนนะครับ
What took you so long? Sorry, I was held up.
โอเค เรื่องช่างหัว Arknights เซิร์ฟจีนไปก่อนมาสู่ arknightsendfield กันดีกว่าผมว่าเกมนี้เป็นเกม
Blessing solely yours,
อะไรเป็นเกมที่หลายคนพูดถึงว่าเกมกาชาที่ไม่มีที่ไม่มีกาชาที่มีแต่โรงงานหรือเปล่า gameplay ที่ไม่มี
stolen and tainted. Your fate isn't confined to one path.
gameplay ที่ไม่ค่อยจะ ดีมีแต่
This time,
มีแต่โรงงาน
leave no regret.
และโรงงานที่ลิงไม่สามารถเข้าใจได้ต้องวิวัฒนาการที่เป็นคนเท่านั้นถึงจะสามารถ
Travel forth,
get ว่ามันคือโรงงาน
Administrator.
ก็ไม่รู้สิสลับประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเกือบจะ เป็นหนึ่งอาทิตย์แล้วกันเออเล่นมาทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์ ก็ตอนนี้ก็เล่นตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ <laughs> โอเค ส่วน story อะไรต่างๆผมจะไม่พูดถึงแล้วกันผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่การเล่นเดี๋ยวเราพูดถึงอะไรเราไปติดตามกันเลยไม่ได้เรื่องทั้งหมดไม่มีอะไรไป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 ดูช่องอื่นไปไปกูไม่ติดตามเลยนะรอเล่น โอเค ส่วนเนื้อเรื่องครับผมก็เนื้อเรื่องเกมนี้ผมเข้าใจง่ายๆนะผมผมจะพูดแบบย่อๆแบบย่อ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 ชิบหายจะไม่จะไม่พูดแบบว่าเยียดเจ็ดแปดบรรทัดเล่าเรื่องเหมือนเกมบางเกมที่เล่าประมาณสี่ห้าแพทก็ยังอยู่ดาวเดิม มัวแต่ยุ่งกับวนลูปตัวละครตัวเดียวแล้วก็มีใครไม่รู้โผล่มาหัวชมพูชมพูหน้าตาคุ้นๆ
あなたがいてくれて本当に嬉しいわ。
แล้วก็ใช้นักพากย์คนเดิมเออช่างมันดีกว่าเราไม่พูดถึงเกมนั้นดีกว่าโอเคเราจะพูดถึงแค่เกมนี้เกมเดียวนี่หว่า โอเค ส่วนในเรื่องเกมนี้ผมก็ไม่มีอะไรที่จะเข้าใจยากผมก็เราเป็นเอนมินนะผมที่ไม่ใช่เพนกวินนะเป็นเอนมินนะเลิกเอาไปแกล้งเลิกเอาน้องไปแกล้งที่เป็นเพนกวินได้แล้วเออเลิกเลิกนะเลิกนะก็เราจะได้รับบทเป็นเอนมินนะผมเอนมินที่ความทรงจำหายหายแก้วมึงเป็นที่อะไรกัน อ๋อ ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบนะระบบที่เอาจับตัวละครตัวนึงแล้วเอามาเอ้ยมึงไอ้ที่มึงมีความทรงจำอ่าเอาหายไปเลยแล้วก็เอามาเล่าใหม่มันดูแบบ ชู ไอ้เหี้ยแม่งไม่ค่อยฉลาดเลย สำหรับตัวผมนะผมโอเคช่างมันเรื่องอันนั้น โอเคนะครับส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นจากตอนแรกสุดนั่นเองครับผมตอนแรกสุดนั่นคือเราได้มาเหมือนอารมณ์ประมาณว่าสร้างอารยธรรมในที่เกาะเกาะเกาะนึงนี่แหละหรือดาวนึงอะไรสักอย่างนี่แหละและทีนี้ความทรงจำนางหายครับผมเรา ความทรงจำลืมและจำไม่ได้สมองเสื่อมนั่นเองแล้วก็เราต้องตามหาความทรงจำของเอ็นมินทั้งหมดนะผมแล้วก็ฟื้นฟูอารยธรรมประเทศดาวทารอสนั่นเองครับผมนี่คือเรื่องราวประมาณนี้สลับเนื้อเรื่องอ่าในช่วงต้นนะผมก็จะมีประมาณนี้ส่วนเนื้อเรื่องที่เหลือไปติดตามกันเอาเองดีกว่าเนาะก็ไม่อยากจะ spoil คนที่ยังไม่อยากเล่นหรือว่ากำลังตัดสินใจเล่นอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่อยากติดตามเนื้อเรื่องเกมนี้มันมีปุ่ม skip ให้กดนะเออเราสามารถกด skip ได้แล้วก็จะมีให้อ่านแบบสรุปอยู่แล้วก็สามารถกดกันได้แต่มันจะมีบางเกมเนาะที่อัปเดตมาตั้งหลาย patch แล้วก็ไม่มีไม่มีปุ่ม skip ทีนะผมไม่พูดถึงเกมอะไรนะอันนี้ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดถึงเกมอะไรไม่ได้พูดถึงเกมอะไรเออไม่ได้พูดถึงเกมอะไรแค่แค่บ่นเฉยๆว่า Arknights เขามี skip เออมันมีปุ่ม skip เนาะให้เรากดมันไม่มันเหมือนเกมบางเกมอ่ะเออที่กูเรียกร้องมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้ทีอะไรเงี้ยเออมันช่างมันช่างมันช่างมันส่วนเรื่องระบบการต่อสู้เกมนี้จะค่อนข้างธรรมดานะผมก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> โคตรจะธรรมดาเลยแบบว่า เออว้าวก็แค่กดสแปมตีไปเรื่อยๆกูก็ชนะมอนทุกตัวบนโลกใบนี้แล้วไอ้เหี้ย my god ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันแล้ว กดโจมตีอย่างเดียวกด spam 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 พอถึงจุดหนึ่งเราสามารถกด skill ได้นั่นเองครับผมโดยการกดตัว E นะก็จะมีการ skill ขึ้นมาแล้วก็มีปุ่ม ultimate ในการกดเลขเอ้ยไม่ใช่กดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่งจะเป็น E link อะไรต่างๆเราก็จะคล้ายๆ คิว ที อี นั่นแหละแต่เรียกให้มาเท่เฉยๆว่า E link แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากต่อไปเป็นส่วนอ่าต่อไปเป็นเอ่อระบบกาชานั่นเองเนาะระบบกาชาที่หลายคนจะค่อนข้างบ่นก็ มึงอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับเกมอื่นแล้วกันเพราะว่าระบบกาชาเกมนี้ส่วนตัวมองว่าแม่งเป็นเอกลักษณ์แบบโคตรๆเลยแล้วไม่มีเกมอื่นทำจริงด้วยอย่างที่เขาโปรยคำโฆษณาไว้ว่าไม่มีเกมอื่นเขาทำแน่นอนระบบกาชาแบบนี้เป็นเกมแรกที่ผมทำขึ้นมานั่นเองนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้โหกูยกนิ้วให้เลยนิ้วโป้งนะบอกนิ้วโป้งอันนี้พูดตรงเลยว่าบอกเลยนิ้วโป้ง ก็จะไม่เหมือนเกมบางเกมที่สุ่มไปแปดสิบโลก็ยังจะหลุดหน้าตัวละครคุ้นๆมาให้กูอยู่ดีหรืออะไรต่างๆนะอย่างที่บอกไปก็ระบบกาชาเกมนี้ส่วนตัวมองว่าโอเคนะฮะอ่ามันไม่ได้แบบว่าแย่แบบแม่งมีบางคนที่แบบว่าเอาแบบเปรียบเทียบกับ Seven Days Rebirth อะกูไม่กูไม่อยากไม่อยากพูดถึงเกมมันนะกาชาเกมที่นั่นมันทุเรศอยู่แล้วกูไม่อยากจะพูดถึงอะร้อย roll ไม่ออกคือมึงการันตีสองร้อยไอ้เหี้ยที่บอกไประบบกาชาคุณอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับกาชาที่มันทุเรศขนาดนั้นเราอธิบายระบบกาชาเกม Arknights กันอยู่ว่าระบบกาชา Arknights เป็นยังไงครับผมระบบกาชา Arknights ก็จะเป็น ประมาณแบบว่ามันจะไม่มีการใช้ตู้อาวุธเนาะมันจะไม่มีตู้อาวุธเราทำการสุ่มตัวละครหนึ่งตัวไปเลยสุ่มสุ่มสุ่มไปออกหกดาวเราก็จะได้แต้มไอเศษไอแต้มนี้มาใช่ไหมไอแต้มนี้มาปุ๊บเราได้แต้มนี้มาเพื่อไปทำการเปิดตู้อาวุธนั่นเองผมก็ สมมุติว่าเราเปิดตัวละครหกดาวได้ก่อนเราก็จะได้แต้มนี้แต่ความซวยนะผมถ้าใครที่ดวงไม่ดีนะย้ำว่าดวงไม่ดีไม่ใช่แบบว่ามาพูดว่าก็คุณบริหารไม่ดีไอสัตว์ดวงไม่ดีก็คือดวงไม่ดีจบมึงไม่ต้องมาเสือก โอเคนะครับผมก็อันนั้นอารมณ์ส่วนตัวพอเราทำการสุ่มมาใช่ไหมพอเราสุ่มมาปุ๊บเราก็ไม่ได้เราได้ตัวหกดาวปุ๊บเราได้แต้มแล้วปุ๊บเราไปสุ่มปุ๊บแล้วอาวุธเสือกไม่ออกนะผมย้ำว่าเสือกไม่ออกพอมันไม่ออกปุ๊บเราทำไงทีนี้อาฮ่าลูปนรกมาแล้วนะผมเราก็ทำการไปนั่งเล่นเนื้อเรื่องฟาร์มหาเพชรเพื่อมานั่งเปิดทีละห้าพันห้าพันห้าพัน พอเราได้ตัวหกดาวออกมาปุ๊บอ่ะเราก็เอาแต้มนี้ไปเปิดแล้วมันก็ไม่ออกอีกมันก็วนลูปไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีคนบ่นว่ามันใช้ตั้งห้าพันเลยเหรอมันได้ยากจังวะช่วงช่วงแรกมันก็มีกิจกรรมแจกแล้วมันก็ได้ประมาณเกือบแสนอยู่แล้วเท่าที่ผมคำนวณนะ เพราะตอนผม เปิดไปก็ได้เยอะอยู่นะแต่ก็อย่างที่ ใครรีบก็เติมยัดแค่นั้นเองถ้าใครไม่รีบก็ฟาร์มเอาก็เกือบก็ได้เกือบได้ถึงแสนมั้งไม่รู้เหมือนกันนะก็พูดเวอร์ไปงั้นแหละพูดไม่รู้ว่าอยากพูดอยากพูดมันดูเวอร์หลายคนมันชอบทำดีก็นี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับระบบกาชาเอ้ยยังไม่หมดจะเสริมต่อระบบกาชานะก็จะมี
หน้าเหี่ยวอาวุธกู
อ่ะตู้อาวุธผมบอกไว้ก่อนนะว่าตู้อาวุธจะไม่การันตีจะมีการันตีทั้งหมดอยู่ที่
มึงดู อาวุธต้องเสียงเหมือนกัน
เอากดดิร้อนแล้วล่ะ
เจ็ด
การันตีนะแต่อาวุธนี้การันตีแต่ออกอันอื่นด้วยเหี้ยมากเลย
เจ็ด แปดสิบครั้งเหมือนกันนะแปดสิบโลเหมือนกันเจ็ดหรือแปดสิบโลวะหรือเท่าไหร่วะประมาณนั้นแหละ
มาอันนี้
ตีกี่รอบวะเนี่ย
ประมาณแปดสิบโลเหมือนกันก็อย่างที่
ไม่แน่ใจ ลองดูก่อน
สุ่มไปเลยก็อย่างที่บอกไปก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆก็ใครที่ดวงดีออกออกออกมันก็จะทำการเหลือเราก็จะมีอ่าแต้มไว้เหลือเยอะแค่นั้นเอง
โอ้มีทองไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มีแดงไหมเนี่ยชิบหายดูไงวะเนี่ย โอ้ยินไม่
ไอ้ไงมึงบอกอยู่
แล้วก็มี เพชรเยอะอะไรเยอะก็ไม่เกี่ยวนะบริหารดีมันไม่เกี่ยวนะว่าว่าถ้าดวง
เออ อาวุธหกดาว
มาอาวุธห้าดาว
ดีถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่ออกดีถ้าดวงดีมันก็ออกแค่นั้นเอง
หกดาวหกดาวต้องสีส้มต้องส้มส้ม
ไม่ใช่มาพูด คุณบริหารไม่ดีเองแล้วก็มาไม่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 มันดวงมึงอะดวงดีกับกูดวงไม่ดีแค่นั้น
อาวุธต้องมาอาวุธต้องมา
จริงเหรอพี่มันเรืองแสงไอ้
จบไอ้เหี้ยจบพอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูเห็นบางคนเติมเติมเป็นแสนยังไม่ออกเลยเกมนี้
เฮ้ยได้ไงได้แล้วน่ะ
<laughs> เติมเติมเป็นหมื่นกูเห็นบางคนแม่งยังไม่ได้เลยเหี้ยบางทีแต่อย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ที่ดวงนะไม่ใช่อยู่ที่ การบริหารมั่วซั่วอะไรของพวกมึงนะเอาเดี๋ยวเราเอาตู้ถาวรก่อนเราเอาตู้ถาวรก่อนก็คือ
อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้อะไรอะ โปกันโปกันนิด
อ๋อเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยชื่อแม่งอ่านยากจังวะไอ้สัตว์
กูแต่ก็ได้
ไม่เห็นซีเรียสเหมือนกูเลยวะ
แต่แต่กูไม่อยากได้อีเวนต์นี่แล้วมันจะแจกวันพรุ่งนี้
อ้าวงั้นอาเดเลียออกสักสองตัวไปอัพซี
นี่กูมีอยู่นี่สี่สิบเนี่ย
เหรอเออเมื่อกี้กูก็สี่สิบเหมือนมึงอะ
<laughs> แต่กูฟรีไง <laughs> เดี๋ยว
อุ้ย
โอ้โห
แดงว่ะ
หกดาวอ่ะ หกดาวอ่ะหกดาว
เงียว
มาแล้วเฮลไดเวอร์
ทือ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 
ดื้อดื้อดื้อ
อะไร
มาแล้วหกดาว ออกอะไรออกอะไรออกอะไร
ไอ้เหี้ย ตอนเปิดไม่เคยได้เว้ย
ไปสิ ตัวอะไร
小倉に率
<laughs> กูมาแล้วไม่ผิดหวัง
อ่ะเห็นไหมกูบอกแล้วว่าออก
鉄星軍士官、
ได้อยู่ได้อยู่เท่เท่เอามาเอามา
ここに着任。事態を
ทำไมกูไม่เห็นเป็นงั้นบ้างวะเพื่อน
ตอน
行動隊ゼットセブン。
ตอนเปิดไม่เหี่ยวได้เว้ยไอ้เหี้ย
แปดสิบการันตีนะหกดาว แต่แต่ถ้ากูเฮี้ยสุดคือกูร้อยยี่สิบ อ่ะ
เอาน่ะอย่างน้อยก็ไม่ได้เสียเงินจริงเหมือนกู
ไปก่อน สวยแล้วกูสวยแล้ว เซอร์เธอร์ต้องมาหากูแล้วเซอร์เธอร์
เกมเหี้ยนี่เติมเท่าไหร่แพงกันนะ
ไม่นะเซอร์เธอร์กู มันจะที่อะไรครับ
เอากดดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
อ่า มาถึงขนาดนี้แล้ว
ใช่ไหมไม่ได้ก็เติมยับ
โอ้โห
<laughs>
กูไม่มีดวงรักได้จริงวะ
ตอนแรกออกมาให้นิวดีใจไง เอาอะ
เหลือตั้งห้าเพชรแล้วนะเว้ย
เซอร์เธอร์
อย่าร้องไอ้สัตว์กูคลิกละพันกูยังไม่บ่นเลย
เออ
อุ้ยแดง
เชี่ยหลุดไหม
หลุดหรือเปล่า
หลุดปะวะ
เห็นไหมกูบอกแล้วเชื่อใจกู
กูขอ เฮ้ย
ทือทือทือ
อุ้ยสามทองหนึ่งทองหนึ่งแดง
เอ้ยห้าดาวสองตัว ห้าดาวสองตัวห้าดาวสองตัว
เจ็ด
เฮ้ย
เครก
คลิกเลยคลิกเลย กูขอ
ก็ ก็ถ้าหลุดมึงก็ไปลุ้นอีกสี่สิบข้างหน้า
เออเฮียเลยนะเนี่ย
<laughs> อุ้ยหกหก
あんた、
ไม่หลุดมั้ง
โอ้
前にもあった。
เยเค
ま、
เอาอะ
自己紹介なんかより、この
โห
เจ๋เจ๋ว
剣と炎で覚えてもらう。
เมนกูมาแล้ว
เลยเพื่อนแต่เกมนี้กูไม่ได้เล่นกูไม่รู้เรื่องหรอก
อ๋อ โอ้โห
เฮ้ยในโปรด้วย
อ๋อ
เห็นไหมกูบอกแล้วให้เดิมพันเลย
ต่อไปอาวุธ มึงดูมึงดูความน่าหีของอาวุธกู
ไม่ไม่ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้ว
มึงดู
อ๋อไม่ต้องสุ่มอีกทีอ่ะ
อาวุธต้องสูงเหมือนกัน
เฮ้ย เอากดดิร้อนแล้วล่ะ
การันตีนะแต่อาวุธนี้การันตีแต่ออกอันอื่นด้วยเหี้ยมากเลยมาอันนี้
กดไปเถอะการันตีกี่รอบวะเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันลองดูก่อน
ประเทศอะไรจังไรเลย
โอ้โหมีทองไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
จะรู้ได้ไงวะ
มีแดงไหมเนี่ยชิบหายดูไงวะเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยินไหม
เฮ้ยนี่ไงมีบอกอยู่สกิปไปเลยหก อาวุธหกดาวเนี่ยใช่ไหม
มาอาวุธห้าดาว
หกเป็นสีแดง
หกดาวอีกหกดาวต้องสีส้มออกส้มๆ อาวุธต้องมาอาวุธต้องมา
เฮ้ยนี่มันดูยังไงมันไม่ได้สีเหี้ยอะไรดิ
นี่ไงพี่มันจะมีแสงออกมาอยู่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยได้ไงได้แล้วน่ะ
ได้หรือเปล่า
หลุด
ปืน
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูซิดเลยกูซิดเลย
เป็นกูกูก็เคืองเหมือนกันนะหลุดอย่างเงี้ย
โอ้หลุดเหี้ยมากไอเวน
เออคิดยังคิดแง่ดีไว้อย่างน้อยรอบหน้าก็การันตี
หมดละ
รอฟาร์มไม่ได้รีบ ชิวๆเลย
โอ้โหเหี้ยทองอันเดียว
สักทีไม่มีโหทองเดียวด้วยไอ้เหี้ยเกลือสัตว์
โอ้โหวายก่อน
หอกซ้ำด้วยเอาไปขัด
อ๋อ แล้วก็ระบบอันต่อมาผมที่ทำให้ทุกคนเป็นลิงเลิกเล่นกันนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นเป็นระบบที่หลายคนจะไม่ค่อยชอบแล้วเนอะหลายคนที่ไม่ค่อยชอบแล้วก็คือระบบโรงงานนั่นเองเนาะระบบโรงงานก็จะทำให้ทุกคนเลิกเล่นกันซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่า อ่าเราเป็นลิงอยู่แท้ๆนะเรากำลังปีนต้นไม้อยู่แล้วจะแบบเอ้ยกูตีปีนต้นไม้มีมีรถให้ขับมีอะไรต่างๆมีแบบโอ้โหเรามีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมีแต่เกมนี้มีโรงงานนะผมก็รับรองว่าเจอไปปุ๊บโอ้โหเลิกเล่นกันเป็นระนมเพราะว่าโรงงานก็มันขึ้นชื่อด้วยโรงงานเนาะมันก็จะมีระบบ mechanic ที่ค่อนข้างยากแล้วก็อะไรต่างๆนะผมก็อย่างที่บอกไปนะผมเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่จะมาเล่น Arknights เพื่อจะมาเสพบรรยากาศเสพงานภาพอะไรต่างๆเนาะ เออแต่งานภาพเกมนี้ดีนะ อย่างที่บอกไประบบโรงงานเกมนี้หลายคนจะไม่ค่อนข้าง จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะสำหรับโรงงานนี้บอกเลยว่าไม่ชอบแบบไม่ชอบกันเยอะแบบเยอะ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 ชิบหายบอกเลยว่าไม่ชอบอะจนมีคนเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบกับเกมโรงงานแบบยักษ์ใหญ่เนาะเอาเอาจริงนะกูไม่อยากจะเปรียบเทียบหรอกเพราะว่าเกมโรงงานพวกนั้นมันยากมากเออถ้าใครแบบ ไม่อ่านเลยก็ไม่เข้าใจหรอกก็ก็แต่ไม่รู้ว่าคนที่ไม่เข้าไม่เข้าใจนี่เขาอ่าน tutorial หรือเปล่านะเพราะว่า ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบโลกโรงงานเหมือนกันแต่ผมได้ลองเล่น โรงงานแล้วได้ลองเรียนรู้ tutorial ก็ไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนพูดไว้นะตอนแรกอะผมไม่อยากเปิดใจจะทำโรงงานเลยเพราะว่าไปเจอคอมเมนต์ก่อนอ่าระหว่างเล่นนะผมก็ไปเจอคอมเมนต์เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยโรงงานแม่งเข้าใจยากว่ะอันนี้นี่ของคนไทยนะผมอาจจะไม่ขึ้นอาจจะไม่ขึ้น ให้ดูแล้วกันอาจจะเป็นภาพบรรยากาศให้ดูแบบเอ้ยแม่งยากว่ะโรงงานแบบ โรงงานแม่งยากว่ะแบบอุ้ยมันทำยากอย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมอะตอนนั้นผมอ่านว่าแบบเอ้ยไอ้เชี่ยมันยากขนาดไหนแต่พอเราพอเราทำการไป tutorial ปุ๊บก็ไม่ยากอย่างที่เขาพูดนี่หว่ามันหรือว่ามันเป็นที่เขาวะ อะไรเงี้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่าผมมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมเป็นความคิดเห็นของใครของมันเนาะส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นระบบโรงงานเพราะว่ามันมี อ่า tutorial อยู่แล้วเนาะส่วนตัวระบบโรงงานผมไม่ติดนะผมอ่ามีก็ดีก็ถือว่าเราเหมือนได้ทำอะไรที่มันแบบว่า ดีกว่านี้อืมอืมแต่แต่ Arknights เพิ่มอันนี้มาได้ไหมโรงงานนะเพิ่มเพิ่มปั๊มวิวได้ไหมเพิ่มปั๊มวิวหน่อยได้ไหม เพิ่มเอาตัวละครไปตีเหมือนภาคแรกได้ปะ <laughs> ปล่อยปล่อยตัวละครไปตีได้ปะเหมือนภาคแรกปล่อยได้ปะปล่อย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 ได้ไหมปล่อยได้ไหม arknightsendfield กูขอละไฮเปอร์กราฟ <laughs> โอเคช่างมันเรื่องระบบนั้น โอเคระบบต่อมาผมเรื่อง Optimize เนาะที่หลายคนจะค่อนข้างพูดกัน Optimize ผมไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่หรอกมันเป็นอะไรที่เอ่อถ้าเทียบกับเกมอื่นผม ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่แต่แต่ขอพูดสักนิดนึงแล้วกัน Optimize เกมนี้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกม Arcade Open World เนาะมันก็เลย Optimize ดีอยู่แล้วเออก็เลยแบบว่ามันไม่ได้ต้องโหลดพื้นที่ทั้งพื้นที่เหมือน Wuthering Waves เนาะ Wuthering Waves ภาพสวยแต่ Optimize ค่อนข้างแย่นะผมก็มัน Optimize ยากแล้วเพราะว่ามันต้องเปิด ทั้งหมด คือมันต้องเปิด map ทั้งหมดนะผมก็อย่างที่ บอกไป แล้วก็เรื่องการแปลภาษานะแปลไทยอะไรต่างๆก็จะมีแบบข้อผิดพลาดนะอย่างที่หลายคนชอบไปเซลๆกันนะเซไปเซมาแล้วก็แบบสลับคำเฮียมั่วไปหมดเลยก็ส่วนตัวก็เจอเหมือนกันแต่บางทีผมก็ปรับเป็นภาษาอังกฤษเล่นเหมือนกันเพราะว่าเพื่อความ
ชอบ เหมือนเดิมนี่หว่า อ๋อหลอด Impact คือหลอดด้านล่างสีขาวใช่ไหมหลอด
อ่าอินดี้ไม่ใช่อินดี้เราเพื่อความกระเดะนะไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือผมบางทีผมชินกับภาษาอังกฤษนะผมบางบางจังหวะนะเออก็เลยปรับภาษาอังกฤษในบางครั้งแล้วก็ปรับเป็นภาษาไทยในบางครั้งนะผมก็จะ
Impact นี่ไง เมื่อหลอด Impact ขึ้น เมื่อหลอดสถานะเซอร์ เต็มจะทำศัตรูจะติดสถานะ เซอร์ไปเซมา เซไปเซมา
ปรับสลับกันไปเรื่อยๆแต่ส่วนตัวไม่ติดนะครับเรื่องเรื่องภาษาไทยแปลผิดแต่ก็จะให้เขาพัฒนาในการ
ตัวที่อยู่ในสถานการณ์เซไปเซมาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จะทำให้ เพื่อ
ปรับ มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมก็มันแปลให้ ให้มันดีอยู่นั่นไหนไหนๆก็จะมีคอมมูไทยแล้วก็ใครที่สามารถแปลได้ก็ไปแปลให้เขาดีๆหน่อยนะ <laughs> บางบางคำเขาแปลแบบว่าแปลกๆนะผมก็อาจจะแปลไม่เท่าอย่าง Wuthering Waves Genshin Honkai Star Rail Honkai Impact สาม Zenless Zone Zero อะไรพวกนั้นเนาะอืม ก็อาจจะไม่แปลดีขนาดนั้นแต่ส่วนตัวผมมองว่าโดยรวมผมเกมนี้ ถามว่าผมไปต่อไหมผมก็ไปต่อนะครับผมสำหรับใครที่อยากเห็นผม เล่นเกม arknightsendfield ก็ลองเสนอมาแล้วกันผมอยากให้ผมทำอะไรเพราะผมก็คิดไม่ค่อยออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรใน arknightsendfield เพราะผมส่วนใหญ่เกมพวกนี้ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่ค่อยมีจุดเป้าหมายอะไรแล้วแต่เออแล้วก็เรื่องบูปินที่ผมเอามาโชว์ในคลิปก็ใครอยากได้ผมจะทำคลิปแยกให้ทีนึงกันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้อธิบายเรื่องระบบ โรงงานไปในตัวด้วยคลิปนี้ก็มาพูดแบบว่าคร่าวๆแค่นั้นเองไม่ได้เจาะลึกเรื่องอะไรต่างๆก็มาแค่มาแค่เจาะเฉยๆว่าเออเกมนี้มันเป็นอะไรไงประสบการณ์ที่ผมได้รับอ้อแล้วก็เรื่องประสบการณ์การเล่นนะอ่ะอันนี้จะเป็นช่วงประสบการณ์การเล่นทั้งหมดนะ ถือว่าเกมนี้ให้ประสบการณ์การเล่นสำหรับผมนะผมเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดีเลยถือว่าโอเคนะครับผมการที่มี Arknights มาเทียบอ่าเขาเรียกว่าไงมาเปิดเป็นตัว สาม ดี แล้วก็เป็นกึ่ง Open World เนาะเป็น Arcade Open World แล้วก็มาเทียบเท่าชั้นกับพวก Wuthering Waves Genshin แล้วก็อะไรพวกนั้นครับผมมันจะคล้ายๆ feel มันจะคล้ายเล่น Zenless อ่ะอ่าแล้วก็ feel จะคล้ายๆเล่น Wuthering Waves ช่วงแรกที่หลายคนใครเคยเล่นช่วงแรกแล้วบ่นกันนะผมก็แต่ถ้าใครมาเล่นช่วงหลังแล้วมาบ่นช่วงแรกนะอันนี้ไม่ไม่ฟังนะไม่ฟังไม่ฟัง <laughs> ผมไม่ฟังนะผมไม่ฟังนะว่าผมเล่น Wuthering Waves ช่วงแรกแล้วผมก็บ่นเหมือนกันว่ามันค่อนข้างจะอ่ากักไปหน่อยนะผมแต่ arknightsendfield นะผมเป็นการเล่นช่วงแรกที่ค่อนข้าง ผมบอกได้คำเดียวว่าหูคุ้มมากเพอเล่นเนื้อเรื่องอะเนื้อเรื่องตอนแรกผมนึกว่า มันจะค่อนข้างสั้นนะผม แม่งโคตรนานอ่ะประมาณแบบผมเล่นจบประมาณสองวันได้อ่ะเออแต่มันนานมากมันอุ้ยมันกี่ชั่วโมงไม่รู้ว่าแต่ถือว่าเยอะถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกไว้แต่ผมไม่รู้ผมไม่ได้จับเวลาไว้เออผมไม่ได้ผมไม่ได้อัดในทุกช่วงนะผมที่เล่นเนื้อเรื่องนะครับผมก็ผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมชอบมากสำหรับเนื้อเรื่องของ arknightsendfield นะ อ่าแต่เนื้อเรื่องช่วงแรกผมไม่ค่อยชอบอ่ามันจะเฉยๆมันจะเป็น plain มากถ้าเขาไม่ใส่มีม
ผมว่าแล้วผมเพิ่งพูดประโยคเดียว
มันจะมีมีมค่อนข้างเยอะนะผมสำหรับ arknightsendfield เนาะก็จะมีการเล่นลูกเล่นเป็นมีมเนาะแล้วก็การเล่าเรื่องผมชอบมากมันอนิเมะ
พี่ลืมไป
การเลยแพ้หมอดตอนเป็นควายตัวหน้าตาไม่ช็อต
แอนิเมชัน ไม่แข็งทื่อเหมือนเกมบางเกมที่แบบยืนแข็งๆแล้วก็มีบางทีพอมีเหตุการณ์แบบ
เออไม่ใช่ไม่สูไม่ได้
น่าลุ้นระทึกและขวัญแล้วก็วิ่งมาโมเดลแข็งๆไม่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 แบบนั้นไม่ค่อยชอบแบบนี้ถือว่าโอเคเขาทำออกมาได้ดีมากก็เนื้อเรื่องในช่วงที่สองผมค่อนข้าง
พี่สูไม่ได้ โคตรเฮีย
enjoy นะเนื้อเรื่องช่วงที่สองผมค่อนข้าง enjoy ด้วย
รู้แล้วโลโก้เมืองนะ
เออผมบอกเลยว่าค่อนข้าง enjoy นะสำหรับเนื้อเรื่องของช่วงที่สองนะโอ้โหโคตรดีอะเมืองจีนนะแบบ
โอ้โห
เขาทำมาดีมากเลยมันเป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าเหมือนเขา
ไม่บอกนะนี่ ใช่ไหมเนี่ย
อยากมาเล่าเนื้อเรื่องของเมืองจีนมากกว่าเมืองแรกอะก็เลยแบบว่าเออชอบเมืองจีนมากกว่าเนาะถ้าใครคิดเห็นแบบเดียวผมก็เออ
อวยกันเยอะไหมเนี่ยตอนเนี้ยอ้าวลูกโป่งไปแล้ว ลูกโป่งไปแล้ว แล้วลูกโป่งตัวอื่นที่กูถือเมื่อกี้เนี่ย
เออใครคิดเห็นแบบผมก็ดีนะเออดีเหมือนกันนะใครคิดเห็นแบบเดียวผมบ้างมีไหมมีไหม
อ้าว
ไม่มีเลยเนาะ
ลืมนะเนี่ย
<laughs> ก็ในอะไรที่ดีๆเราก็จะชมครับอะไรที่เราไม่ดีเราก็จะด่าผมอย่างเช่นเรื่องระบบโรงงานครับผมโรงระบบโรงงานในโลกแรกเรื่องเสาไฟเนี่ยมันจะให้เราเดินทางสายเองเนาะก็ผมอาจจะไม่ชอบในบางจังหวะที่แบบว่าสายมันมันยังไงเดียเอ่อคือบางพื้นที่เราแบบอยากวางแต่สายมันไม่ถึงมันก็เลยแบบว่าอะไรอย่างงี้ไม่ได้แต่ในโลกที่ในเมืองที่สองเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนเสาบลูทูธอะ
อ๋อ
<laughs> เข้าใจไหมคือจะพูดยังไงดีวะมันเป็นเสาที่แบบว่าเราไปวางตรงไหนปุ๊บแล้วสัญญาณมันถึงใช่ไหมเราก็สามารถวางได้เลยสัญญาณมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราชอบระบบของโลกสองมากกว่าแต่โลกแรกเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะมันก็โอเคเหมือนกันนะที่มีสายต่อเหมือนกันนะแล้วก็มี mechanic อะไรต่างๆอย่างเช่นเสา warp ที่เหมือน Death Stranding ที่แบบว่าเป็นเสาปื๊ดแล้วก็ลูดไปแต่จริงๆผมอยากให้เพิ่มยานพาหนะมาหน่อยนะเป็นพวก
โคตรสวย โอ้โหเชี่ยเนี่ยพีเรนเดอร์ของจริง
เช่นรถเนาะอย่างมันจะมีบางช่วงช่วงต้นเกมอ่ะมันจะมีรถให้เราขี่แล้วมันก็พังไปเลยมันก็
เช
ดับฝันกูไปี่เลยตอนนั้นกูแบบโอ้โหเสียดายมากเลยแม่งแบบไม่มีรถให้ขับอยากขับมาก
ย โอ้โหภาพโคตรสวย
ก็รู้สึกว่าถ้ามันเพิ่มรถมาก็ยังดีหน่อยเนาะก็แล้วก็ในส่วนของต่อมาผมจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าระบบทั้งหมดนะ overall ทั้งหมดโดยรวมเลยถือว่าเป็นเกมที่ไม่แย่นะอ่าในช่วง patch แรกนะ patch หนึ่งจุดศูนย์นะอันนี้บอกไว้ก่อนในในช่วง patch หนึ่งจุดศูนย์นะเปิดมาวันแรกผมก็เล่นเลยแล้วก็มาอัดคลิปแล้วก็เก็บข้อมูลทีเดียวก็ประสบการณ์ที่ผมเจอมาถือว่าโอเคเลยไม่ได้ดีขนาดนั้นกลางๆนะผมก็สำหรับผมคอนเทนต์เกมนี้พูดไปแล้วนะครับผมผมไปต่อแน่นอนแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้อะไรนะสามารถเสนอมากันได้ผมก็จะลองทำคลิปให้ดูแล้วกันก็มีประมาณนี้กับประสบการณ์ที่ผมเจอมาแล้วก็เล่นมาส่วนตัวทั้งหมดนะครับก็ถ้าใครคิดเห็นต่างอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ก็ได้นะแต่อย่าว่าอะไรอะไรกันครับผมก็อย่างที่บอกไปมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมด overall นะครับผมก็ผมคิดอย่างนี้ความรู้สึกผมก็เลยจะเป็นประมาณนี้จะค่อนข้างจะเฉยๆนะผมกับสำหรับเกมนี้ส่วนคะแนนที่ผมจะให้คืออยู่ที่ หกจุดห้า ผมในช่วงแรกนะผมอยู่ที่ หกจุดห้า นะไม่เกินนี้ผมจะไม่ คือผมจะไม่แบบว่าเอาระบบโรงงานมาเป็นตัวหลักนะผมจะเอาโดยรวมมาทั้งหมดเลย เอออย่างที่บอกไปก็การแปลไทยอะไรต่างๆก็อย่างที่พูดไปแล้วเนาะก็มันจะค่อนข้างแปลกหน่อยในบางจังหวะ อะไรต่างๆโอเคแล้วก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปแนวนี้ผมเจอกัน คอนเทนต์ต่อไปครับผม ก่อนก่อนจะไปกันครับทุกคนเห็นไหมเห็นมันเห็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 นนี้ไหมเห็นคลิปนี้ไหม ตัวละครเราแม่งโคตรน่ารักไอ้เหี้ยตอนแรกตัวละครจริงถอดหน้ากากได้ป่ะไฮเปอร์กราฟ ไฮเปอร์กราฟอัปเดต patch หน้าขอเลย ถอดหน้ากากเลยน่ารักเชี่ยไอ้เหี้ย